สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับผม กับ ชุดล่างพ่อแต้มนะครับ งวดที่ผ่านมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับพ่อแต้มให้วิ่งล่างนะครับแปดกับเก้านะครับผมพอเพิ่นเด่นไปให้ที่เก้าจับคู่ให้ เก้า แปดนะครับมา แปด เก้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสูตรล็อกพ่อถือว่าแม่น นะครับผมเอาพา เอฟ ซี มาสวัสดีปีใหม่พ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะกลับมารับชมงวดแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาหอดมาถึงแล้ว <laughs> พ่อเพิ่นก็อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องนะครับเขาไปสวัสดีพ่อเพิ่นน้ำกันนะครับเขาไปรับชมน้ำกันนะครับว่าชุดล่างพ่อเพิ่นจะเด่นให้เน้นให้ตัวไหนถือว่าเดินดีเมื่อแล้วพี่น้องส่งท้ายปีเก่าก็ถือว่าแม่นคัก ล่างให้แปดกับเก้านะครับจับให้เก้าแปดมาแปดเก้านะครับเอาเขาไปหาพ่อเพิ่นน้ำกันครับ สวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีปี
พ่อแต้ม
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ใหม่ปีใหม่บ่มีหยังพ่อมีแต่เอา
อ๋อโอ
ได้น้ำใจคาซ่ากาแฟนะพ่อเด้อสวัสดีปีใหม่
้ โอ้อันนี้ส่วนตัว
ส่วนตัวครับผม
สาธุลำลำรวยๆเด้อบ่าวเฒ่าเอ้ย
<laughs> ครับพ่อครับอ่าขอบคุณครับผม
ครับทั้งแม่หมูนำเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
นะครับผม พ่อเพิ่นพ่อ
โอ้เสียดายเนาะ
ครับเสียดายพ่ออืม
โอ้
นี่ชุดล่าง
มานำกัน
นี่พี่น้อง
อืม
นะครับผมแม่นคักเนาะพ่อใส่ข้างหน้าจอนะ <laughs> เนาะครับ
เสียดาย
พูดนะ สูตรล็อกนี่อืม
มานำกันเลยนะพ่อเนาะ
โอ้เคยมานำกันก็มานำกันเนาะ
อืม
อืม
เออ
พ่อมันเป็นเน้นลักลักเก่านะครับเนาะ ให้เก้าแปด
เออ เขาก็เน้นเน้นก็เน้นถืออยู่แต่มันผิดมันมานำกันเนาะ
ครับผมอืม
เออ
เอา
แต่ว่าเอา นั่นน้องเบิ่งมันก็
อะไรพ่อ
เขาเน้นผิดหลักซื่อดอก
<laughs>
เอฟ ซี ยังคอมเมนต์มาขออยู่บ่เศร้าเด้
ขออะไรวะขอ
เอาฝาก เอฟ ซี ไปเนี่ย
โอ้สูตรล็อกนี่บ่ค่ะ
ขอ ล็อกเลยบ่
แม่น
อ๋อ
คันเฮาจับสองหลักกับเขาคือกันเห็นบ่
เขาแล้วพ่อ
เออ
น่ะนี่พี่น้อง นะครับคือชุดล็อกล่างถ้าได้เหล็กเด่นมากนะพี่น้องเนาะเอา แต่พอแต้มมันเขียนปากกาด้วยพี่น้องนี่แคปหน้าจอที่ละอันนี่ครับนี่ครับนี่ครับชุดเด่นประจำหลักนะครับผมอันนี้ หลักหนึ่งหอดหลักหกแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ถ้าได้เด่นตัวใดมากก็จับหลักนั้นเลยนี่ครับหนึ่งถึงหกหลักกะ
ซีซีก็มีเด้
เจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่ครับ แคปใบพี่น้องแคปใบก็จังไปขยายเบิ่งเอาเห็นบอทาลักซีมากกับซีซีตรงๆ นะครับ
โอ้
อ่า
พัดลม
นี่ครับ ลักล่าง ล่างพ่อเพิ่นได้เด่นแปดกับเก้าเห็นบ่พี่น้อง ถ้าแปดคือแปดเก้าตรงๆแต่ว่าพ่อเพิ่นเด่นให้แค่หลักเก้า แต่ว่าเด่นแปดกับเก้า นะครับจับใช้นี่แปดเก้า นะครับ เอฟซี
เอาฝากเอฟ
เพิ่น
ซี นำล็อก
อ่า
เบิ่งได้ตลอดชีพ
เบิ่งในตลอดชีพเด้อพี่น้องเด้อ
อืม สูตรตลอดชีพ
อืม เอางวดนี้พ่อ
อืม มีสูตรเข้าสูตรหลุดนี่ละเรียกก็ได้แต่ว่า
ครับ
เขาก็สูตรเก่าเขาหลักๆละล้วน
ครับ
นี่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 เอาสูตรเก่ามัน
นี่
นี่นี่ละเออมานำกัน
ครับผม มาด้วยกัน นะครับแปดกับเก้าครับผม
ไม่เก่ากับศูนย์
ได้เก้ากับศูนย์
เนี่ย
อืมวันนี้ได้เก้ากับศูนย์ท่านผู้ชม เนาะครับ
เนาะ
อืม
จะตามนี้ละ
ตามนี้บ่พอตัวประกบบ่มีสูตรได้ประกบอีกให้เบิ่งอีกบ่พอ
เนี่ย บ่เอาเชื่อสิละ
เอาจังซี่เลย
เออ
ได้เก้ากับศูนย์
มันมันหลุดหลาย
ครับ อืม
แต่ว่าสูตรนี้มันเก่งนี่สูตรนี้มันก็เลยที่เอาสูตรเดียวเขาก็มาเอาจับหลักนี่คือเก่านั่น
ครับ อืม
บางทีก็หลุดไป
ครับงวดงวดที่แปดหาพ่อมันได้ทั้งได้ทั้งเจ็ดกับแปดพ่อมันไปเด่นเจ็ดนะพ่อเนาะ
อ่า
เออ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็เขียนให้อยู่เด้อเจ็ดกับแปดแต่ว่าพ่อเพิ่นไปจับหลักเจ็ดให้
อืม
งวดนี้แปดกับเก้าไปเน้นที่หลักเก้า คือเก้าแปดนี่ครับ
มันนี่ นี่บ่
ครับ
คือคืองวดนั้น มันก็มันเฮ็ดให้เราเสียหลักแหม
ครับ
เห็นบ่งวดที่ว่าเราเจ็ดกับแปดบ่
ครับ
เรามาเด่นที่เจ็ดบ่
ครับ
มันส้นเจ็ดเด้ แต่มันก็เจ็ดก็มาอยู่แต่ไปบน
ครับ ครับ
คันไปบนเราก็ถือว่าผิดบ่เลขล่าง
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ล่ะมันที่เนี่ยคือเราหลักนี่เป็นเป็น นั่นเลย
ครับผม
อืม นี่มันสิเดินต่อบ่นี่มันก็หลุดไปแล้วว่าเราก็บ่เชื่อใจมันนะครับมันหลุดแล้วแม่นบ่ล่ะเรา
ครับ อืม
ค่ะ
ก็เอาแต่สูตรที่มันเดินดีๆนี่ล่ะ
ครับ
เอาสูตรเก่งๆนี่แม่นบ่พ่อ
อืม
แม่นครับ
ค่ะ
อืม เห็นบ่หลุดกันแล้วนี่นอด
ครับอืม
เอาสูตรนี้ละ
เอาสูตรนี้แล้วพ่ออืมเอาท่านผู้ชม
แม่นอืม
รับชมน้ำกัน หาได้โชคได้พี่น้องเด้อนะครับ สูตรลักสูตรนั้นเบ้าเท่าท้ายให้แล้ว แคปเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
สิบ โอ้ สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
สี่หัวโปรแกรมเขียนตัวน้อยอยู่คันเอานี่เขียน
เอฟ ซี มองเห็นง่ายท่านผู้ชมของพ่อแต้มนะครับผม ตัวเลขชัดเจน นะครับ สูตรบนก็ถือว่าเดินดีได้อพี่น้องเด้อหลักร้อยก็แม่นนะครับของพ่อแต้มเดี๋ยวจังรอชมครับผม หลักร้อยพอเพิ่นให้หากับสามถ้าเบ้าเท่าจำบ่ผิด มาห้าห้ามาหลักร้อย สูตรนี้ถือว่าสูตรเก่งท่านผู้ชม
แม่นครับ
ครับ ล่างวิ่ง เก้า เก้ากับศูนย์นะครับ
วิ่งหลายได้หลาย
ครับผม อืมผู้ใดหาเลขวิ่งพี่น้อง ครับนี่เลยเห็นบ่ เป็นแปดกับเก้าบ่ท่านผู้ชม ผู้ใดวิ่งทั้งแปดทั้งเก้าเนี่ย
ฟันไปรถนี่
เก้าไปเลย
ฟันเก้า
งาน
นะครับผม
ไปเลย
เก่าอะไรยังไม่ได้ฟันบ่ได้เด้นี่
ค่ะ
<laughs> เออ
ลูกเจ้าของก็ยังบ่ฟันอยู่
เออ อันนี้ให้เก้าเลยพอคนมา
อืม
เด่นไปที่เก้าเลยผมมักอยู่พอก่อนเนี่ย ผมก็ว่าจัดไปที่เก้าแล้วก่อนนะ
แม่นเฮาก็เอาตามนี้แหละเนาะเอาคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าเฮาได้ลงไปแล้วมันก็สุดนี้ล่ะ
เก้าศูนย์
มานำกัน
มานำกัน อ่า
เออ
คืองวดที่แล้วนี่แปดกับเก้ามานำกันโอ้แต่มันตรงคัก ล่างแปดเก้านี่พี่น้อง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าสาม เก้าสี่ อ่ะเสียงรถไหมคือบล็อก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 ดีเลยพี่น้อง
ว่ามันเครื่องสูบน้ำไหม
เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด
ตัวนี้แล้วมัน
<laughs> ได้เก้ากับสูตรกันลงตัวเก้าได้อพี่น้องได้อ นะครับ
มันนี่ขอฝากไว้เรื่องพอในลงไปแล้ว
ครับผม
โอ้
จะลงอ่าตัวได้พอลักอ่า จะได้ลงให้คือกันเพอเพิ่นว่าจะลงคือกันนะครับเนาะ
แม่นลงคือกัน
ครับ
ว่าเฮาบ่บ่นั่น
อืม
ครับฝากศูนย์ไว้นะแม่นเออ
ถ้าศูนย์อ่าพ่อเอามาถ้าศูนย์
ค่ะ
หลักศูนย์
ถ้าศูนย์มากก็สิมีศูนย์
ครับ อ่าผู้ใดมักศูนย์
แม่น
ครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ ศูนย์หก
ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ
นี่ละพ่อตัวมัก
โอ้แต่ว่าบ่บ่มีเลขศูนย์ประจำผมเนี่ย
อืม
ค่ะ
ว่า ศูนย์ประจำผมต้องศูนย์ห้า
เลขประจำลุงกับเก้าหาน่ะเด้ มีอยู่ในนี่คันรักเก่า
เอามีเก้าห้า ได้หลักเก้างวดนี้มักอยู่เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ด
อืม
หลักเอาให้พอเพิ่นเน้นให้
อืม
เป็นสี่หาง
เน้นสี่หาง
หนึ่งเก้าสาม
ครับ เก้าสามท่านผู้ชม
มันชุดตรงๆมันบ่พ่อ
ตรงๆครับเลขตรงๆ
ค่ะ
เก้าสามเก้าสี่ นะครับผม
เก้าห
เก้าหกเก้าเจ็ด มักนำกับเก้าเจ็ดปีแล้วพอ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเก้าเจ็ดมันสิเป็นจั่งใด
ครับเพราะว่างวดเมื่อกี้ผมกับเจ็ดเก้าไว้หลาย
เพราะว่า เพราะว่าสูตรนี้ยานมันมันมันสิเดินต่อบ่
ครับ
ก็สิกันไว้เด้
ครับ
เนี่ยเนี่ยมันได้หกกับเจ็ดมันได้แปดกับเก้ามันส้นกันเออหกกับเจ็ดไว้
เดี๋ยวหกกับเจ็ด ครับ
เออคันศูนย์ก็สิศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
โอ้ค่ะ
เออเอาคือกันกันไว้นะ
กันไว้
ครับ
เพื่อมันเดินต่ออีกกันบอลนี่มันก็เดินต่ออยู่นี่บ่หันมานำกันมันส้นกันเด้
ครับ แปดกับเก้าชนกันแต่
บัดนี้งวด งวดนี้
พันวันนี้พันได้หกกับเจ็ด
มันมันบ่ส้น
ครับก็เลยใส่ไอ้
เออ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดไปนำบ่ฮะอืมเก้าหกเก้าเจ็ด
แม่นก็เก้าหกเก้าเจ็ด เออ
ครับอืม
วันนี้ก็มีเก้าสามเก้าสี่นำ
ครับ
อืม
อืม
กันกันไว้เนาะมันก็
เออ
เนี่ย สูตรนี้ก็เดินดีเห็นไหม
ครับ
เนี่ยเห็นบ่เลขส่วนนี้ ก็เฮาสิบ่เอามาใส่ส้นกันมันมันเลขมันบ่ส้นกัน
ครับ
เห็นบ่
อืม
งวดหนึ่งก็มันส้นกันแปดกับเก้า
ครับ
งวดนี้มันได้สามกับสี่เฮาก็เลยเน้นเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเก้า
ครับผม
ค่ะ
เจ็ดแค่นี้
ครับ
อืม
อ่าเอา
เออ
นี่ครับชุดที่พอผมเน้น
เพราะว่าเฮาเน้นตามสูตรมันนั่นล่ะ
ครับผม
จ้ะ
สูตรล็อกท่านผู้ชมผู้ใดมักศูนย์นะพี่น้องเด้อ นี่
อืม
ถ้าหลักศูนย์พี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นเด่นเก้ากับศูนย์มา ถ้าหลักศูนย์นะครับผม ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หก ศูนย์สาม ศูนย์แปดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดถ้าหลักศูนย์ นะครับหลักเก่าพ่อเพิ่นลงให้แล้วนี่คือหลักศูนย์ลมพัดเนี่ย นะครับผม เอา นะครับท่านผู้ชม รอแคปหน้าจอ หาจองลอตลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับลอตเตอรี่นะครับเนาะ
แม่น
อ่าหาจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผู้ใดมักลักเก้าก็รูดลักเก้าไปเลยลักศูนย์นี่เบ้าเท่านี่ นี่ผู้ใดมักลักศูนย์
มันเออ
อ่าแคปเอานะครับเพราะว่าพ่อแต้มเพิ่นเด่นเก้ากับศูนย์นะครับลักเก้าพ่อแต้มเพิ่นลงให้สุโตผู้ใดมักลักศูนย์คือแคปเอาเต็มชุดคือนี่ครับผม
อืม
แปดคู่นะครับ เอา
แม่นอยู่กันไว้ดีเนาะ
กันไว้นะครับผมได้เบิ่งสุดโต นี่ครับ ล่างวิ่งเก้ากับศูนย์นะพี่น้องเด้อเก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์พอเพิ่นจับไม่แค่สามคู่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับเน้นๆเลยนะครับพอมาชนนะครับลักที่เดินดีคือเก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ดชุดล่างอย่างเดียวนะครับตรงๆ
ครับ
แคปหน้าจอครับผม ครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเอาขอบคุณพ่อแต้มนะพอเนาะให้เฮงๆใส่ต้นปีพี่น้องให้ได้โชคในปีใหม่อีกนะพอเนาะ
ครับผมครับผม แม่น ครับให้โชคดีใส่ปีใหม่พี่น้องเอฟ
ครับผม
ซี ทุกคน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพ่อแต้มครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
แต้มค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ครับผมครับผม